งานงอกพี่น้องเอ้ยงานงอกแล้ว
ตั้งแต่เช้าแบกเป้
เสียมไปถูกกิ่งหัก
สะพายกระเป๋า
<laughs>
ออกแว้นไป ตามเส้นทางบ้านเอง
เอาละครับพี่น้องครับหลังห่อต้มแล้ว มีช้อยให้เลือกเล่นเยอะเลยไม้ต้นนี้
เจอขอบคณา
จากการพิจารณาไปพิจารณามา
ไกลไกลไม่เคยหวั่นเกรง จุดที่เล็งเอาไว้เมื่อหลายป
สวัสดีครับ สีวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับพบกับเขียว Korat Bonsai Farm ตื่นมาเตรียมความพร้อมในการ
Korat Bonsai Farm ออกตา
ออกล่าตะโก
มหาบอน
ล่าไม้ขุดป่า
ไซ แบกเสียมออกเดินย่ำไป
เป็นปกติ ก่ อนจะไป
ตามท้องไร่ปลายนา
รับมีดรับเสียม ตัดยังในรถ
เด
เพื่อที่ไปิถึงหน้างานแล้ว
นหาจอมปลวก
พูดอย่างก็
มุม
ผู้รับเหมาก่อสร้าง
คัน
<laughs>
นา บอนไซ ลาย
ไปตะวันขึ้นแล้วพี่น้อง
ตะโกไม้กลุ่มใต้ดิ
ชรึบ นี่ต้องใส่กระเป๋าเสื้อทำไมถึงชอบใส่เสื้อทหารมันมีหลายกระเป๋า
น ที่เขียวเขานั่งพุง
<laughs> มันใส่อุปกรณ์ได้เยอะ
ฝ่าแสงแดดแผดเผา
อันไหนที่ ไม่ค่อยได้ใช้จะสะพายไปก่อนแบบนี้
ความร้อนก็บรรเทา
บอกมีดถุงปุ๋ยย่างในเลื่อย
ลมส่งไม้สวยงา
จะใช้ทีหลังก็เราก็ใส่ย่ามแบกไปก่อน
ม Korat Bonsai
น้ำ
Farm ออกตามหาบอนไซ
เอาละพร้อมแล้ว มีดเลื่อยกรรไกรยังไง
แบกเสียมออกเดินย่ำไป
โอเค สายอาจจะขาดให้หายด้วยพี่น้องด้วยเพราะว่า
ตามท้องไร่
สายไม้ขาด
ปลายนา
อันนี้ใช้กล้องแบบเพียวๆเลย ยังไม่มีเงินซื้อสายไม้ ไป เดี๋ยวไปเจอกันหน้างาน เอาละครับพี่น้องครับ เดินทางมาถึง สถานที่หาของเราแล้ว คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เสียงอาจจะเบาเด้อพี่น้องเด้อไม่มีไมค์ เดินหา ตามคณะอะไรไปตามภาษาอย่างนี้แหละครับ Bonsai สายคุด จะร้องเพลงให้ฟังก็ เดี๋ยวนึกหาเพลงก่อนเด้อ นี่เจอเป้าหมายต้นหนึ่งแล้ว นี่ ที่ทาง <laughs> รถอยู่นู่นเดินเตลิดไปนู่น ตอนนี้เรามาเจอเป้าหมายต้นแรกของเราแล้วครับเป็นตะโก เป้าหมาย ทำไมถึงว่าเป้าหมาย ดูยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกันแหละ อันนี้เอาเสียมตีแล้วนะพี่น้องนะเพื่อเป็นการ เผื่อมีงูมีตะขาบ จะล็อกก๊อกแก๊กหน่อยเด้อ เดี๋ยวดูก่อน นี่คือเห็นมันมีรอยมันรอยเจ้าของตัดเอาไว้นี่ว่า นี่ <laughs> ตัดจนหลงจนลืมเนี่ยใช่แหละ เดี๋ยว ใช่น่าจะเป็นไม้เจ้าของตัดเอาไว้เมื่อคลิปก่อนๆ <laughs> มาเดี๋ยวมาลองคุดกันดูพี่น้องเลย มาลองตัดแต่งกันเด้อ ตะโกนาเนี่ยมันตัดเจอทิ้งไปทั่วมันจะเป็นอย่างนี้แล้วหลงลืม เครื่องไม้เครื่องมือครบพร้อมแล้ว ไม่มีอะไรหลงลืมไว้บ้านนะ เริ่มกันเลย เสียงเบาก็เพิ่มเสียงกันด้วยพี่น้องเด้อไม้ยังไม่มียังไม่มา เป็นไม้ที่รอยเจ้าของตัดแต่งไว้เองเราลืมเอง เดินเตลิดไปนู่นแล้วนะไปเปิดต้นคลิป นี่จะเดินกลับมาเอาขวดน้ำก็รถมอเตอร์ไซค์ ตัดคร่าวๆเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ มันก็วิชาเดิมอะเนาะผู้ไหนดูคลิปเก่าๆผมมาก็จะเห็นเนี่ยวิธี มันก็ต้องหา เขาเรียกอะไรล่ะ หาพุ่มหาทรงกันก่อน อันไหนที่มันใช้ได้ก็ขุดไปอันไหนใช้ไม่ได้ก็ปล่อยไว้ แล้วก็เหมือนเดิมขุดแล้วต้องถมธนาคืนเจ้าของเขา เปิดหาแล้ว จะคลิปเกอร์อีกก็ไม่รู้มัน เอานี่ไม่ได้หรอกบางทีถึงตัดเอาไว้ได้มันจะรูดฟอร์มจากที่เราคิดเอาไว้ ด้วยเหตุปัจจัยหลายอย่างเลยพี่น้องเลยบางทีก็อย่างต้นก่อนๆที่ถ่ายคลิปแรกๆที่เปิดฤดูการล่า บางทีเจ้าของนาเข้ามาฟันไว้ซ้ำคือ มันสูง บางครั้งก็ รอยรถเกี่ยวเขาเหยียบอะไรเหยียบ เดี๋ยวมาดู ตัวนี้จะได้ถึงใต้ดินไหมหรือจะได้เป็นไม้หน้าดิน ไม้ใต้ดินก็เก่า ไม้บนดินก็สวย <laughs> คนจะขายของเนาะมันต้องให้ดูดีที่สุดเอาไว้ก่อนทุกอย่างเลยแต่ต้นนี้ผมว่า ดูคร่าวๆตอนนี้นะผมว่าโอเคอยู่นะ มันไม่ใหญ่ไง มันตรงสเปคที่ผมต้องการผมอยากได้ไม้ไม่ใหญ่มากมาดูเดี๋ยวจะ ให้ดู คร่าวๆกันก่อน เอาใบออก ยังไม่คุยนะเดี๋ยวมาดู การดูไม้กัน นี่นะพี่น้องหลังการที่ผมตัดใบออกแล้วนะ นี่ คือกิ่งมันโค้งมันงอตอนนี้ก็จะอ่านยากสักหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า มันยัง ไม่เอาขึ้นมาจากดินยังไม่ล่าง มันต้องอาศัยประสบการณ์เด้อส่วนหนึ่งไม่ใช่คุยอวดตัวเองนะแต่ว่าหลายท่านที่ดูว่าทำไมคุดไม้ ไม่ได้อย่างผู้ช่วยเขียวอย่างพี่เขียวคือผมก็ คุดมาก็หลายร้อยต้นนะพี่น้องนะบางต้นมันก็ไม่ได้สวยหรอก แต่เราอาศัยประสบการณ์การอ่านไม้อ่านอะไรเอา นะ มันจะออกแนวกลุ่มกอไปหน่อยนึง มันจะลากเดียวกันไหมแค่นั้นแหละ โอ้ถ้าคนละลากก็เจ๊งละ ลากเดียวกันอยู่วะนี่ มันกลับมาหากันนี่มีถุงยางด้วย นี่ น่าจะเป็นไม้ใต้ดินนะพี่น้อง นี่โคนเก่ามัน มาถึงนี่เลยกิ่งมาถึงล่างนี่เลย อาจจะได้เป็นไม้กลุ่มกอใต้ดินนะ จิ้มลงไป เดี๋ยวลองขุดดู แต่ผมขอ เปิดหนาดินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เปิดหนาดินคือเนี่ยเซาะหาฐานมันให้ได้ก่อนมันจะกิ่วไหมพอดูแล้วตรงนี้มันกิ่วเนี่ย ช่วงเนี้ยมันกิ่ว แต่เดี๋ยวเราไปหาวิธีแก้กันดู ต้องงัดหนาดินเปิดหนาดินขึ้นมาดูก่อน ทำการเปิดหน้าดินนี่ คืออย่างที่เห็นเนี่ย ค่อยแซะระวังเพราะว่ามันอาจจะมีรากฝอยให้เรา ต้องการที่เราต้องการ นั่นจริงๆไหมล่ะ รากฝอยอยู่ตรงนี้ มันเป็นไม้ตอเก่านะนี่ น่าจะเป็นไม้ตอเดียวกัน ขุดพยายามอย่าเอาดินไปไกลต้นมาก ไม่ใช่อะไรหรอกเวลาจะถมคืนแล้วมันเหนื่อย <laughs> พยายามอยู่ให้ใกล้ต้นที่สุดเพราะขุดของเขาแล้วต้องถมข้างหน้าคืนให้เจ้าของเขาทุกอัน สามจุบ ขุดไม้นะสามจุบ โอเคเจอรากฝอยแล้วรากฝอยอยู่หน้าดิน บางทีต้องใช้พวกกรรไกรพวกเล็กแหลมช่วยเอากรรไกรเก่าๆด้วย กรรไกรใหม่ใช้ได้คม ผมว่ามันโอเคอยู่นะพี่น้อง เราขุดขึ้นมาดูกัน เอากระเป๋าออกก่อน ตอนแรกไม่มั่นใจว่าจะใช้ได้ไหมตอนนี้ก็ อาจจะดูบวมหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาวิธีแก้แต่ว่ามันได้ความเก่าแล้ว เราก็ มีทรงอยู่ในหัวเหมือนเดิม ดินก็ขุดง่ายกำลังดีเลยกำลังเซฟตัว งานงอกพี่น้องเอ้ยงานงอกแล้ว เสียมไปถูกกิ่งหัก <laughs> เสียทรงเลยทีนี้ <laughs> แก้ยังไงดีล่ะ ถึงก็เกาหัวเลยละงานนี้ ยิ่ง เนี่ยมันพลาดอย่างเงี้ยเนี่ย กิ่งสำคัญด้วยนะกิ่งที่ผมตั้งใจจะเก็บไว้เป็น ตำแหน่งของมัน เนี่ย สาพลาดไปแล้วแต่ก็ต้องขุดต่อเดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขด้วยการเปลี่ยนหนาไม้ ย้ายหนาไม้จากตำแหน่งเมื่อกี้นี่ ถ้าไหนมันแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องขุดไปหรอกเสียเวลา ก็ปล่อยไว้เดี๋ยวชุดหน้าปีหน้าค่อยมาหาใหม่ ขาดแล้วพี่น้อง ไปไหนแล้วกิ่งเมื่อกี้นี่ กิ่งหายตรงนี้ วางไว้ไหนเมื่อกี้นี่ จะเอาให้ดูสักหน่อย เป็นกิ่งนี่ เจอแล้ว เป็นกิ่งสำคัญที่ผม ตอนแรกจะเอาด้านนี้เป็นด้านหน้าคือมันอย่างนี้ เห็นไหม นี่ กิ่งสำคัญเลย พลาดไปถูก <laughs> ทำการเปลี่ยนหน้าไม้ หาหน้าไม้ใหม่ นี่เนี่ยไอตัวที่มันชอบทำให้ดินเป็นโพรง บ้านผมก็เรียกไอแบบนี้เขาเรียกดินหุน ถ้าปลวกมันจะเป็นจอมปลวกใหญ่ นี่รากฝอย นี่ราก ถ้าย้ายหน้าไม้มาด้านนี้พี่น้องว่าไง ดูบวมเนาะ ต้องอยู่หน้านี่ เดี๋ยวลองคัดกิ่งก่อนเด้อ ขุดมาแล้ว ผิดแผนอย่างที่บอกตอนแรกจะเอาด้านนี้เป็นด้านหน้า ผมต้องเปลี่ยนมาเอาด้านนี้เป็นด้านหน้า เดี๋ยวจะลองแก้ปัญหาดูเด้อพี่น้องเลยใช้ได้ไหม รากก็มีรากฝอยรากอะไรมี เราก็ตุ้มบางเฉียบ เดี๋ยวจะลองแก้ปัญหาเฉพาะหน้าดู เอากันสดๆตรงนี้เลยพี่น้อง ถ้าเราจะย้ายเปลี่ยนหน้าไม้เพราะว่ามันพลาดไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้ บ่นไปก็ไม่ได้อะไรคืนขึ้นมาหรอก <laughs> นี่ เห็นแก่ตรงนี้นะ นี่ที่มันมีโค้ง ทดลองก่อน อันนี้กิ่งตายออก ดูบวมเนาะ มันไม่ใช่บวมอะไรแล้วเนี่ยมันบวมตรงนี้เดี๋ยวเราต้องกลับไปบ้านแล้วก็เอาครีมปากนกแก้วงับ นี่ ไม้มันจะอยู่ประมาณนี้ มุมอันนี้มุมคว่ำเลย นี่ไม้จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องทำการงับ ไอ้กิ่งหลังก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนี่ อันดับแรกห่อตุ้มลืม ต้องห่อตุ้มก่อน ทำการตัด รากแก้ว ออกแล้วนี่รากฝอย เดี๋ยวห่อแล้วมาดูการคัดกิ่งกันดีๆห่อต้มแล้ว มีช้อยให้เลือกเล่นเยอะเลยไม้ต้นนี้จากการพิจารณาไปพิจารณามา ที่ยังไม่ตัดคือลังเลมันเล่นได้หลายทรงอยู่นะถึงจะดูแบบยังไงก็ ยังไงล่ะบอกไปถูก <laughs> อาจจะดูมั่วๆคือตอนเนี้ยถ้าคนมาเห็นต้นจริงนะ จะบอก จะอ่านง่ายถ้าคนดูในคลิปในอะไรอาจจะอ่านยาก เนี่ย มันเล่นได้หลายทรงนะ ไอ้มันก็เป็นหลายรูปแบบ คือจะเอาเป็น กิ่งนี่ลงมานี่ก็ได้ไอ้กิ่งที่มันห้อยลงมาเนี่ย หรือจะตัดต้นนี้ทิ้งไปเลยก็ได้แล้วเอาต้นนี้ทำเป็นด้านหน้า คือมันจะมี ความเก่าความบีทของมันกิ่ง เราเลี้ยงไม่นานก็จบเป็นไม้โครงสร้างได้ เนี่ย ถ้าเป็นไม้อย่างที่บอกทุกครั้งอะถ้าเป็นไม้แบบว่า ขุดไปเล่นเองนะตัดได้ตามอำเภอใจเลยพี่น้องเอาที่ผมชอบเลยแต่อันนี้ขุดไปขาย มันก็ต้องเหลือไปให้ลูกค้าเขาเลือกเอง ตอนนี้ต้องไปทำการล้างน้ำแล้วก็ เก็บพวกดูที่มันบวมๆออก เนี่ยแล้วก็คัดกิ่งบางส่วนออก นี่ผมไม่คัดในป่าทันทีคือ บางครั้งในการขุดเราอาจจะเหนื่อยอาจจะ กำลังสับสนมึนงงอยู่ ถ้าตัดพลาดไปแล้วมันก็เสียของ เราก็จะ ผมจะใช้วิธีไปถ้าจะนั่นนะผมจะ ไปปลูกอยู่บ้านไปคัดกิ่งทำอะไรอยู่บ้าน มันจะได้แบบใจเย็นอารมณ์ดีแล้วก็อ่านไม้แบบ ให้มันดีกว่านี้แต่อันนี้ก็ได้ทรงคร่าวๆในหัวแล้ว 2-3 ทรงแล้วนะต้นนี้นะ เนี่ย ใครจะเอาไปทำเป็นไม้กลุ่มกอเป็นไม้ พุ่ม Bonsai หรือจะเอาไปเขียง ทด เนี่ยได้ต้นนี้ได้ นี่ถ้าคิดว่าบวมก็ตัดนี่ได้เนี่ย ถ้าคิดว่าไม่บวมเก็บแผลนี่เป็นก็เอาออกได้เล่นไปทรงนี่ คัดไอ้กิ่งเกินๆเนี่ยที่มันชิดกันออก ก็จะได้เป็นไม้โคนคู่ หรืออันนี้ยังเสียดายอยู่ก็ไว้เป็นพุ่มปิดหลังได้ เป็นไม้เหมือนกลุ่มกอนี่ เล่นได้หลายทรง คลิปนี้ ลากันทำนี้ง่ายๆเลยเด้อพี่น้องจะได้ไปหาต้นใหม่ทำคลิปใหม่ เพราะว่าต้นหนึ่งก็คลิปหนึ่งก็10 กว่านาที เพราะว่าจะเน้นไปที่ความขี้โม้ซะส่วนมาก เดี๋ยวไปดูต้นใหม่กันพี่น้องความจริงนะเสียดายมากเลยถ้าต้นนี้กิ่งตรงนี้มันไม่หายไปนะเนี่ย มันจะได้ตามที่ผมคิดนะผมจินตนาการไว้อีกทรงหนึ่ง แต่ก็แก้ไขได้เนี่ยนี่เป็นการแก้ไข เนี่ย แก้ไข ก็ไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กันเป็นประจำเช่นเคยช่วงนี้อนาอาจจะชิด จอหน่อยเด้อเพราะว่าไมค์ไม่มี ก็ไปเลยไปจริงๆนะทีเนี้ย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆเล็กๆแห่งนี้เป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm KBF เดี๋ยวไปดูว่าต้นต่อไปจะได้แบบไหนทรงไหน ก็วันเดียวกันนี่แหละครับแต่ว่าแบ่งไปหลายๆคลิปหลายๆช่วง มันหลายต้นหลายทรงเนาะไปแล้วครับ เบิกเลิกออกบ้านได้แล้ว1ต้น ขอสักเช้าละ3 4 5ต้นไม่โลภ